สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ ในช่วงเย็นของวันที่ แปด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แล้วก็เป็นโฆษก ตำรวจนครบาลเนี่ยนะครับแถลงสรุปผลการชุมนุมของวันที่ เจ็ด สิงหาคม ก็บอกว่า เจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้ทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ คน ผลการจับกุมเนี่ยนะครับก็บอกว่า กองบัญชาการตำรวจนครบาลสามารถจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มอีกสองคนตอนแรกเนี่ยจับได้สิบสอง มาจับเพิ่มในตอนตอนกลางคืนได้อีกสองเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งพร้อมด้วยรถยนต์กระบะ นาวาร่าสีชมพู ที่มีภาพว่ามาร่วมชุมนุมและรถกระบะคันนี้เป็นรถรับจ้างนำส่งคนมาร่วมชุมนุมด้วย จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากบุคคลหนึ่งเพื่อจะขนคนมายังที่ชุมนุมอัตราค่าจ้างเนี่ย เที่ยวละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เมื่อวานนี้รับจ้างขนมาส่งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็รอรับกลับขากลับเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว ส่วนอาการของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะจากเหตุเข้าควบคุมฝูงชนนั้นก็คือทางด้านสิบตำรวจตรีนิตินัยคลองสมผบหมู่ร้อยสาม กองกำกับการควบคุมฝูงชนกองบังคับการควบคุมฝูงชน แพทย์ได้ทำการผ่าตัดนำหัวกระสุนที่เมื่อวานสงสัยว่าเป็นหัวน็อตหรือว่าลูกแก้ววันนี้แพทย์ผ่าตัดเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นหัวกระสุนนะครับ เบื้องต้นคาดว่าเป็นหัวกระสุนจากอาวุธปืนไทยประดิษฐ์กระกระสุนนั้นอยู่ในกล้ามเนื้อติดหลอดลมโชคดีที่เส้นเลือดไม่ฉีกขาด ต่อมไทรอยด์บางส่วนฉีกขาดขณะที่แพทย์ได้เย็บต่อมไทรอยด์บางส่วนและทำการรักษาคนเจ็บ ซึ่งอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแล้ว รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังบอกว่าในส่วนของพริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินที่มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจก็ควบคุมตัวพร้อมพวกสี่คนนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองห้าจังหวัดปทุมธานีส่วนผู้ที่ร่วมก่อเหตุการณ์เผารถยนต์ ควบคุมฝูงชนนั้นเนี่ยนะครับหรือว่ารถควบคุมผู้ต้องขัง ก็ได้มีการนำหลักฐานเป็นภาพจากประชาชนและก็สื่อมวลชนเป็นภาพที่ชัดเจนมากเบื้องต้นทำการพิสูจน์ทราบว่าเป็นใครอยากให้ประชาชนหรือสื่อมวลชนที่มีข้อมูลแจ้งมายังกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วนำไปตรวจพิสูจน์เข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด และก็บอกว่าขอบคุณประชาชนและสื่อมวลชนที่แจ้งข้อมูลมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วมากยิ่งขึ้นส่วนการนัดหมายการชุมนุมครั้งต่อไปของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยนะฮะ ทางด้านพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เตรียมกำลังเพียงพอสำหรับการรักษาความสงบในทุกครั้งโดยเฉพาะครั้งที่ผ่านมาได้มีการเตรียมกำลังให้เพียงพอกับการข่าวในการรักษาความสงบเรียบร้อยตามหน้าที่ ก็ไปฟังบางช่วงบางตอนที่ทางด้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ให้สัมภาษณ์กันไว้นะฮะแล้วก็ตอบคำถามสื่อมวลชนทุกอย่างชัดเจนมากครับ
พร้อมไหมครับ ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลขออนุญาตนำเสนอข้อมูลข่าวสาร เพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบตามที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ สอบถามมานะครับสำหรับการชุมนุมเมื่อวานนี้ นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการ รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผลการจับกุมเพิ่มเติม นะครับจาก ที่แจ้งพี่น้องสื่อมวลชนไปเมื่อวานนี้นะครับจำนวน สิบสี่ คน นะครับเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ของกองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้จับกุมผู้ต้องหาจำนวนสองคน เพิ่มเติมเป็นชายหนึ่งคนแล้วก็หญิงหนึ่งคน พร้อมด้วยรถยนต์กระบะนาวาร่าสีชมพู นะครับซึ่งปรากฏตามภาพนะครับว่ามีการมาร่วมชุมนุม นะครับและที่สำคัญรถกระบะคันนี้ นะครับเป็นที่เป็นรถที่ รับจ้าง นะครับนำส่ง นะครับคนมาร่วมชุมนุม นะครับแล้วก็จากการจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองคน นะครับผู้ต้องหาทั้งสองคนยอมรับสารภาพแล้วก็ ยอมรับว่าได้รับค่าจ้างนะครับจาก บุคคลคนหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะขนคน มาอย่างสถานที่ชุมนุม อัตราค่าจ้างนะครับ อยู่ครั้งละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ ได้นำคนที่รับจ้างมาส่งที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับแล้วก็รอรับกลับ นะครับขากลับก็ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ทำการจับกุมและควบคุมตัว ส่วนอาการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนให้การเป็นห่วงนะครับจำนวนมาก นะครับตอนนี้นะครับขออนุญาตเรียนว่าสิบตำรวจตรีนิตินัยทองสมนะครับผู้บังคับหมู่กองร้อยสาม นะครับกองกำกับการควบคุมฝูงชน ขณะนี้นะครับแพทย์ได้ทำการผ่าตัด นำหัวกระสุน นะครับที่เมื่อวานนี้ เรามีความสงสัยว่าเป็นหัวน็อตนะครับหรือ ลูกแก้วหรือลูกเหล็ก นะครับวันนี้ แพทย์ได้ทำการผ่าตัดนะครับ นำ หัวกระสุนออกมาแล้ว นะครับเบื้องต้นคาดว่า น่าจะเป็นหัวกระสุนจากอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ นะครับ จากการตรวจสอบจากการผ่าตัดพบว่ากระสุนอยู่ภายในกล้ามเนื้อ ติดหลอดลมนะครับโชคดีที่นะครับหัวกระสุน ติดอยู่ที่บริเวณหลอดลมเส้นเลือดไม่ฉีกขาด นะครับต่อมไทรอยด์บางส่วนฉีกขาด นะครับซึ่งในขณะนี้ แพทย์ได้ทำการ เย็บ นะครับต่อมไทรอยด์บางส่วน นะครับและทำการรักษา คนเจ็บอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลตำรวจ นะครับซึ่งขณะนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย นะครับ สำหรับกรณีนายผลิตหรือนายเพนกวินนะครับที่มาพบ นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการควบคุมนะครับนายผลิตกับพวกสี่คน นะครับนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองห้าจังหวัดปทุมธานี ซึ่งขณะนี้นะครับผู้ต้องหาทั้งสี่คน นะครับถูกนำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วครับ
เผารถตำรวจนะครับ เห็นว่ามีภาพผู้ก่อเหตุชัดเจน
ครับ
ตอนนี้ดำเนินการไปถึงอ่าไหนแล้วครับ
ก็ในขณะนี้นะครับมีภาพเราได้ภาพจากพี่น้องประชาชนและ พี่น้องสื่อมวลชน นะครับเป็นภาพที่ชัดเจนมากนะครับ ก็ในเบื้องต้นทำการพิสูจน์ทราบว่าเป็นใคร นะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มีข้อมูล นะครับแล้วก็ สามารถแจ้งได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์บชน.นะครับแล้วก็เราจะนำข้อมูลของท่านเนี่ยไปทำการ ตรวจพิสูจน์และนำเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ได้กรุณาให้ข้อมูล แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทำให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ
ครับแล้วอย่างนี้เราจะออกหมายจับตามภาพเลยได้ไหมครับ
จริงๆแล้วนะครับ ก็น่ากระบวนการสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเรายังรออีกสักนิดนึง นะครับเพื่อให้ได้ชื่อ นะครับที่ถูกต้อง ก็จะดีกว่านะครับซึ่งขณะนี้คาดว่าเนี่ยภายในวันนี้ผมว่าข้อมูลข่าวสารน่าจะทยอยมาเรื่อยๆ นะครับ มีเพิ่มเติมไหมครับ
มีความกังวลม็อบวันที่สิบไหมคะ มีการเตรียมการยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนนี้นะครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านได้เตรียมกำลัง นะครับเพียงพอกับการรักษาความสงบเรียบร้อย ในทุกๆครั้ง นะครับโดยเฉพาะครั้งที่ผ่านมาเราก็เตรียมกำลังตามสถานการณ์และการข่าว นะครับให้เพียงพอต่อการรักษา ความสงบเรียบร้อยตามหน้าที่ของเราครับ มีเพิ่มเติมไหมครับ พี่เก่งขอบคุณมาก